โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห สวยจัด โอ้โห สวัสดีครับผมและนี่มาอยู่ในช่วงรีวิวเฉยๆนะครับบอกเลยว่าช่วงรีวิวเฉยๆนะฮะวันนี้แม่ แม่ออกตัวแรง เออเนี่ยวันนี้ผมจะมารีวิว skin ที่บอกเลยว่าหลายคนบอกน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะเลยฮะฮีโร่ที่มีชื่อว่านานะเออเนี่ยแต่เนี่ยก่อนที่จะไปรีวิวเนี่ยยังไงฝากกันนิดนึงนะครับในการเติมเกมเติมเพชรเนี่ย กับเกม Mobile Legends เนี่ยสามารถเติมได้เลยนะที่ Coco ดี พี for Player แล้วต้องบอกว่าในนี้เนี่ยมีส่วนลดในการเติมด้วยดูอย่าง Mobile Legends ลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่พอถ้าเล่นเกมอื่นก็สามารถเติมได้เช่นเดียวกันแล้วก็ส่วนลดเนี่ยตามเกมที่น้องๆอยากเติมเลยเพราะแล้วรีบไปเติมซะนี่แหละคือ Coco นะ Coco ดี พี for Player ที่จริงใจเติมได้เติมดีบอกเลยว่า lucky ด้วยใครสุ่มอะไรเติมโคโค่ไปนี่ได้แน่นอนนะ <laughs> ถ้าอยากรู้ว่าเติมไงเนี่ยที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยมีลิงก์แปะไว้ให้สามารถไปเติมกันยิ่งเติมยิ่งคุ้มนั้นๆอ่า เนี่ยตอนนี้เรามาดูกันหน่อยว่านานา skin ใหม่เนี่ยโอ้จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวดู skin กันหน่อยมาดูกันดู skin กันหน่อยอ่ะก่อนที่ดู skin เดี๋ยวขอดูแบบภาพ เอช ดี ก่อนนะ โอ้โหเฮ้ยเขาคู่กับใครอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอยู่ข้างอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปสืบก่อนแล้วกันเนาะอ่ะดูเอฟเฟกต์กันอีกครั้งหนึ่งโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เปิดมานี่ดูอีกรอบนะ โอ้ สวยอ่ะน่ารักด้วย โอ้โหเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดสักนิดนึงนะฮะ โอ้โห สวยจัด background ด้านหลังเอฟเฟกต์ภาพแบบคมชัด อ๋อน้องนานะของเรานี่เองเนี่ยเอาไปดู skill กันหน่อยว่าจะโดดเด่นขนาดไหนไป skill เนี่ยไปดู skill กันหน่อยโอ้โหอันนี้ skill ติดตัวปะที่เป็นอมตะที่เป็นโมลิน่าปะอ่าโมลิน่ามาดูว่าน้องๆน้องเป็นโมลิน่าแบบไหนเนาะ ปึ๊บโป๊ะ เอ้ยโล่งหนเฮ้ยอะไร เป็นจิ้งจอกตัวเล็กเหรอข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 ออีกรอบนะขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบขออีกรอบปึ๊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 บยังไงยังไงโอ้โหใกล้ยังเออมาแล้ว โอ้เป็นจิ้งจอกตัวเล็กๆเนาะน้องเป็นจิ้งจอกตัวเล็กๆเดี๋ยวดู skill บูมแรงกันหน่อย อืมบูมแรงเฮ้ยบูมแรงเท่อยู่นะนานาน่ะเอาอีกสักรอบ อืมเฮ้ยเอาเรื่องไหนดูการวางโมลิน่าจะเป็นยังไงวะมันจะเป็นแมวกากๆปะ เฮ้ย ไม่กากนะครับเป็นแมวตึงเลยไม่ใช่แมวดิจิ้งจอกปะ หรือตัวอะไร นี่แหละไม่รู้ว่าแต่มันแต่มันวิ่งบนบนบนอะไรสักอย่างแล้วตึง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 อ่ะเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู ulti หน่อยจุดขายเลย ulti เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โมลิน่าทำไมมันเท่จังวะโอ้ย คือออกแนวเหมือนเป็นเป็นม้าหรืออะไรสักอย่างวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีหูอลังการอลังการ เฮ้ย เอาเรื่องไม่จัดไม่ได้นะผมบอกเลย โอ้โหเป็นไง skin ใหม่ของน้องนานะ ให้กี่คะแนนเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามาให้กี่คะแนน skin นี้เต็มสิบให้เท่าไหร่และอย่าลืมฝากกันอีกครั้งนะครับสำหรับโคโค่ ดี พี for Player และนี่คือเว็บเติมเกมที่จริงใจและส่วนลดมากมายเดี๋ยวไงพี่ขอตัวไปเติมเกมก่อนด้วยโคโค่ ดี พี เข้าเว็บได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเด้อแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคิวดอย Let's go.